สวัสดีค่ะ คนสนิทของแพรวพราวและบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โพสต์แบบนี้แล้วค่ะ ชาวเน็ตลั่นเห็นด้วยที่สุดค่ะ
Feeling what deep down I felt for you.
จากที่มีประเด็นร้อนแรงของแพรวพราว แสงทอง และบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งถูกจับตามองความสัมพันธ์ หลังจากฝ่ายชายออกมาโพสต์ โดนนอกใจ และเผยสถานะครอบครัวมีแต่ความเป็นพ่อแม่ ในขณะที่ฝ่ายหญิงเองค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ฟาดกลับ นี่เหรอลูกผู้ชาย พร้อมลั่นขอบคุณที่ยังมีบางคนมองเห็นเหตุผลและเชื่อมั่นในตัวผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ใช่คนดี 100% แต่ก็ไม่ได้ชั่วพอที่จะทำร้ายครอบครัวและเหยียบย่ำคนในครอบครัว หรือพูดเพื่อให้ตัวเองสูงขึ้นและเหยียบอีกคนให้ต่ำลงค่ะ
You make me feel so crazy. My heart breaks for you. Can't help
และล่าสุดค่ะ ผู้จัดการของสาวแพรวพราวเองก็ได้โพสต์ทาง Facebook และบอกว่าเรื่องครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน คนสองคนอยู่ด้วยกันเขาจะรู้ดีที่สุด ไม่มีใครรู้ดีเท่าตัวเขาเอง ให้เขาสองคนตัดใจเอาเอง บ่มีไผผิด บ่มีไผถูก ทุกอย่างมันมีเหตุและผล คนอื่นก็เป็นแค่คนนอกค่ะ ส่วนตัวของผู้จัดการเองก็เป็นคนกลาง ไม่ขอพูดอะไร มีแต่เสียกับเสียและไม่ขอตอบใครค่ะ ไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อใดๆทั้งสิ้น เป็นกำลังใจให้สองคนค่ะ ท่ามกลางแฟนคลับก็แห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแพรวพราวและหนุ่มบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันล้นหลามค่ะ
I can't share it with you. Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let fade. But I don't close the door, waiting the chance for when we'll be back again. You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make me feel so crazy, my heart breaks for you. Can't help but knowing that I'm still in love.